งานประเพณีสืบสานสีมือแม่ครั้งที่หนึ่งว่าซั่นเด้
ห้าพันเกิดสิบสองสิบห้าโดย
ไปห้าพันว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายโปรโมทฮ้านให้เด้อ
โดย
<laughs> เอามาซิมจากจอกหนึ่งดู สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ToomTam on tour มื้อนี้ข้าพเจ้ายืนอยู่ที่สวนเจ้าอนุวงศ์พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมเทศกาลอาหารสีมือแม่ครั้งที่หนึ่งมาซอกเบิงว่าจะมีห้างห้านอหย่างแน่ที่มาขายเครื่องผลิตภัณฑ์ของห้านดังกล่าวเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยท่านผู้ชมไปเดี๋ยวข้าพเจ้าพาท่านผู้ชมย่างไป ไปเบิ่ง ว่าจะมีคือแนวใด อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศตอนสวยนะท่านผู้ชมข้าพเจ้าพาท่านผู้ชมมาอ่าตอนสวยคนก็จะบ่หลายปานใดปกติแล้วบริเวณนี้นี่จะเป็นบ่อนที่มีเต็นท์ของอ่าพ่อค้าแม่ค้าสาวขายเนาะที่เขาเจ้ามากางเต็นท์อยู่บริเวณนี้เป็นเต็นท์สีแดง เขาเจ้าจะขายในช่วงเวลาตอนแลงเนาะจะมีอ่านักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มักมาซื้อเครื่องก็จะมาซื้ออยู่บริเวณนี้ จุดประสงค์หลักแม่นข้าพเจ้าจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชม งาน สีมือแม่ครั้งที่หนึ่งเป็นเทศกาลอาหารเนาะอยากรู้ว่าเพิ่นมีเอียงขายแด่เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งนำกันเลยท่านผู้ชมไป อืม อืม ช่วงนี้ก็จะเป็น เอ่อรถกำลังไปกินข้าวสวย รถก็หลายหน่อยนึง เป็นรันเวย์ นะ เป็นวันเวย์ท่านผู้ชมไป ข้ามไปเลย เนี่ย ไปเข้าไปในงานเลยบัดนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปทางหน้าดีกว่าท่านผู้ชม เพิ่นกำลังเตรียมพร้อม ในการ ขายเครื่องผลิตภัณฑ์เนาะในตอนนี้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐที่เพิ่น ได้ ตั้ง เนาะห้างฮ้านขาย บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะเฮ็ดฮอด วันที่เท่าไหร่ประมาณน้อง สองสาม มื้อนี่แหละท่านผู้ชม นี่เราก็ได้เห็น พนักงานที่เฮ็ดเวียกอยู่องค์กร องค์การต่างๆอยู่บริเวณนี้ก็จะก็มา กินข้าวสวย ปกติต้องมาตอนแลงท่านผู้ชมถ้าว่าอยาก เห็นคนหลายๆ แล้วก็มี หลายห้างห้านที่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเทื่อ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วท่านผู้ชม คือสิหลายอยู่มื้อแลง เพราะว่าพ่อค้าชาวขายก็เจ้าก็มาขาย แล้วก็มีพนักงานมีนักเรียนนักศึกษาก็เจ้า เอ่อมา แวะซื้อ อ่าเครื่องของไปกินเนาะไปใช้ ตัวนี้จะเป็นทางด้านหน้านี่เพิ่นเขียนใส่ว่างานประเพณีสืบสานสีมือแม่ครั้งที่หนึ่งว่าซั่นเด้เพิ่นจัดตั้งแต่วันที่สี่เดือนสามก็คือมื้อนี้จนฮอดวันที่แปดเดือนสามก็คือเพิ่นได้จัดเพื่อเฉลิมฉลอง อ่าวันแม่หญิงสากลเนาะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเราเข้าไปเบิ่งทางด้านในของงานเลยว่าสิเป็นจังได นี่ทางด้านในของงานก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม มีบูธต่างๆเดี๋ยวไปเบิ่งบูธทางด้านใน อ่าตัวนี้ จะเป็นงานประเพณีสืบสานสีมือแม่จะเป็นทางด้าน เวที ทางด้านหน้าเนาะเขาเข้ามาก็จะเห็นตัวนี้ก่อนเลย เดี๋ยว เข้าไปเบิ่งเลาะเบิ่งว่ามีอย่างแหน่ เนี่ย ก็ส่วนหลายก็จะเป็นเครื่องหัตถกรรมเนาะบริเวณนี้ นี่ เห็นบ่ เครื่องหัตถกรรม โอ้งามขนาดเลย นี่ อันนี้ขายเครื่องโซนขายเครื่องเสื้อผ้า ซิมฟรีว่าซั่นเด้อเพิ่นว่ามาก็สิได้ซิมฟรี อันนี้โซนเป็นพวก ขายเครื่อง เอ่อ ของอยู่ของกินเนาะท่านผู้ชมก็ บ่ทันหลายปานใดช่วงนี้ เพิ่นกำลังตั้งร้านอยู่ ผู้คนก็มากินกันน้อยเดียว นี่ ย่างแป๊บเดียวก็สุดแล้วนี่ นี่ ให้เป็นร้านไส้อั่วทรงเครื่องว่าซั่นเด้ร้านเจ๊น้อย อ่า ย่างอ้อมทางด้านนี้เดี๋ยวเราก็ไปทางด้านพุ่นต่อ มีพวกอาหารเสริม ข้าวออเลิฟว่าซั่นเด้ สุดเลยเด้ท่านผู้ชม โอ้ โอ้มีหมึกพร้อม โอ้ข้าวต้มก็มี กะแล่มก็มี อ๋อโอเค คักๆเนาะกะแล่มแอนนาว่าซั่นเด้ อันนี้หอมหวาน กะแล่มแอนนา กะแล่มแอนนาขายจังไดเนาะ
จอกสวยห้าพันเจ็ดสิบสองสิบห้าโดย
ฮะ ไปห้าพันว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายโปรโมทร้านให้เด้อ
โดย
<laughs> เอามาซิมจากจอกหนึ่งดู
เอาจอกเท่าไหร่
เอาจอกห้าพันก็ได้ โอ้ เดี๋ยวเจ้าหน่อยเขาย่างไปทางนู้น ไปเบิ่งเป็นยังไงกะแลมแอนนานี่ มีรสอย่างแน่
มีแต่ของข้าว
โอ้มีเจ้าข้าวอ่ะ
โดยเผือก
อ๋อ
แขก
โอเค
มีเผือกกับบักพร้าว
เอามะพร้าว
ไฟบ่มาไฟ ไฟบ่มาได้ใส่แบบ
ดับแล้ว
ไฟดับ
มันสิบ่เปื่อยวะซะ
ย่านนี้ดีเดได้ใส่น้ำก้อนนี่นี่นะ
เขาใส่น้ำก้อน
เริ่มอันนี้ได้เริ่มสิเปื่อยแล้ว
แม่นวะ
โดย
โอ้ ยามฮ้อนอีกเนาะยามนี้
แม่นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โดย
อ่าเดี๋ยวถ่ายโปรโมทให้
ไหน
เนี่ยกะแลมแอนนาวาซันเด <laughs> เดี๋ยวเราลองซิมเบิ่ง อืมครับ ภายในงานก็สิมีประมาณนี้แหละท่านผู้ชม อืมกินกะแลมไปนำภาคไปนำบัดนี้ อืมอันนี้เป็นพวกเครื่องแห้ง เดี๋ยวเราย่างไปอีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชม ตอนนี้เรากลับออกมาทางด้านนอกละ เขาจะไปย่างอีกไปเบิ่งภาคหนึ่งว่าเขาเจ้าขายอย่างแน่ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ street view นะท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาถ่ายแบบ street view มาเบิ่งแบบ real time เลยถ่ายอันนี้เป็นโซนรถท่านผู้ชมโชว์รูมเดี๋ยวเข้าไปทางด้านในจะเป็นแนวไหนฮอนขนาดเลยเพื่อท่านผู้ชมได้นี่อืมอันนี้โซนพวกผักไม้แล้วก็อาหารอืมเป็นตาแซ่บเลยขาไก่ปิ้งไก่ก็มีสตรอเบอรี่อันนี้พวกอาหารฟาสต์ฟู้ดนี่อันนี้พวกประเภทขนมคุกกี้อันนี้ก็หมากไม้เนาะหมากข้าวเสากล้วยสุดแล้วมาฮอนนี่โอเคเรือสุดนะท่านผู้ชมมาฮอดนี่ล่ะเรียบร้อยก็สิมีประมาณนี้ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้มาเอ่อตั้งห้างห้านมันครบเทื่อก็ยังมีหลายห้านบ่ทันได้ตั้งเทื่อว่าซั่นซะสุดเลยนี่ท่านผู้ชมเมื่อเท่านี้ทางนั้นก็จะเป็นหาดทรายเนาะหาดดอนจันทน์ตรงข้ามกับอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนี่ก็จะเห็นวิวแต่ว่ายามยามแลงนี่จะจะคักท่านผู้ชมบรรยากาศจะดีดีเลยแต่ว่ายามนี้นี่ฮ้อนขนาดเลย <laughs> ฮ้อนขนาดเลยเดี๋ยวที่ไทยให้ครับเอ่อกับท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าที่มีก็ที่มีประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะอ่าโอเคอ่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ นี่แหละท่านผู้ชมก็จะเป็นงานเทศกาลสีมือแม่อ่าเพิ่นก็เปิดเพื่อ อ่าคณะทับต้อนวันแม่หญิงสากล วันที่แปดเดือนสามที่ใกล้จะมาถึงนี่เนาะผู้ใดที่ มีเวลา อ่าก็มาซอกมาซิม มาซื้อเครื่องใช้ของสอยได้เนาะอยู่บริเวณนี้ก็คือจุดบริเวณ อ่าสวนเจ้าอนุวงศ์ใกล้กับแคมป์ของนี่แหละท่านผู้ชม อ่า ก็อย่าลืมเด้อผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง ToomTam on tour เด้อเดี๋ยว อี พี หน้าข้าพเจ้าจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งสถานที่แห่งใดนั้นอย่าลืมติดตามกันเด้อ เอาเป็นว่า เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี